นี่คือ Mega TNT Mod tier ที่ หนึ่ง ซึ่งผมจะทดลองระเบิด TNT ทั้งหมดใน tier นี้นะครับ มาดูกันว่า TNT ทั้งหมดใน tier นี้มันจะแรงขนาดไหน เราจะเริ่มจากลูกไหนก่อนดี เอา TNT คูณ ห้า ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมค้าง เอ้า โอ้โห ผมมือลั่นไปกดนะ เริ่มจาก TNT คูณ ห้า ก่อนแล้วกัน จุดเลยครับ อู้ระเบิดอย่างไว ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงนะครับ ต่อไป TNT คูณ ยี่สิบ จุดเลยครับ ก็แรงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไป mining TNT ซึ่งมันแปลว่าการขุด เอ่อ อ๋อ มันก็จะขุดบล็อกนะครับ แถมให้ pickaxe มาให้ผมด้วย TNT คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็หมายความว่า TNT หนึ่งร้อย ลูกระเบิดพร้อมกัน จุดเลย โอ้โห อ๋อ แค่ผมคลิกขวาที่ระเบิดนี่มันก็ระเบิดให้ผมแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ไฟแช็กจุดนะ ถือว่าเป็น mod ที่สะดวกสบาย ต่อจากนี้มันน่าจะแรงขึ้นนะ ต่อไป Horrific Boom นะครับ รูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย ไหนลองจุดหน่อยซิ โอ้ ก็ถือว่าแรงนะครับ ดูจากหลุม โอ้โห หลุมใหญ่อยู่ ต่อไป Tunnel TNT ซึ่งมันก็อธิบายอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็อาจจะหมายถึงวางไปแกน x แกน z หรือเปล่า ไหนลองจุดหน่อย อ๋อ Tunnel ที่แปลว่าอุโมงค์นะ ต่อไป Cubic TNT นะ ซึ่งมันแปลว่าลูกบาศก์เออ มันจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นระเบิดแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ดูจากหลุม ต่อไป The Cool TNT นะ เอ่อ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เอ่มมันก็เหมือนอันแรกนะครับ แต่ว่าใต้หลุมนี่มันจะมนๆสักนิดนึงนะ ต่อไป Bunker Buster ซึ่งไม่รู้นะครับว่ามันคือระเบิดอะไร ลองจุดดู อ๋อ ซึ่งมันจะเจาะหลุมนะครับ จนถึง bedrock เลย ก็เป็นระเบิดที่ใช้ได้เลยนะ ระเบิดลูกนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไประเบิด Mister Incredible TNT ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนหน้าคน ลองจุดดู อืม ระเบิดพร้อมกับมีเสียงเพลงดังขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ต่อไป Small TNT Rain แปลว่าระเบิดฝนหรือเปล่า อ่ะ ลองจุดดู เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อ เป็น TNT ฝนนะครับ อันนี้ก็ TNT Rain นะครับ อ่ะ ก็เป็น TNT ฝนเช่นกัน โอ้ อันนี้ดูเหมือนว่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ เยอะกว่าเดิม ต่อไป The Clearest Way to Create a Tower TNT แปลว่าอะไร อ่ะ ไม่รู้ ลองจุดดู Tower แปลว่าหอคอยอะอ๋อ ค้างครับ ตอนนี้ค้าง เกิดอะไรขึ้น เอาซึ่งระเบิดลูกนี้มันไม่สามารถระเบิดได้นะครับ งั้นผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน เมื่อกี้ถึงกับเด้งออกเลย อันนี้อะไร Mob TNT Spawn Egg คืออะไร ฮะ เหมือนจะมีตัวอะไรออกมา ทำอะไรได้ เอาตีก็ไม่ได้ด้วย ตีไม่ได้ จุดได้ไหม จุดไม่ได้นะครับ ช่างมาแล้วกัน อะไรเนี่ย Little TNT โห โคตรเล็กเลย โอ้โห เห็นเล็กๆอย่างนี้ ความแรงนี่ไม่เบาเลยนะ ต่อไประเบิด Chain Reaction จุดเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม คืออะไร เออ เหมือนจะ ระเบิดพร้อมกันหลายๆครั้งนะครับไม่มีอะไร House TNT อันนี้เดาไม่ยากเลยเป็นระเบิดบ้าน อ่ะก็ตามนั้นแหละ Meat Party อืมเป็นระเบิดเนื้อเหรออ่ะจุดละ อืมระเบิดแล้วมีหมูร่วงลงมานะ T TNT ระเบิดต้นไม้ อ๋อโอ้โหมันน่าอัศจรรย์จริงๆนะครับระเบิดออกมาแล้วเป็นต้นไม้นะครับโอ้สุดยอดมาก Mini House นะครับเป็นระเบิดบ้านเล็ก โอ้โห โอ้ในกล่องนี้มีของเพียบเลยฮะ Tree House อ๋อบ้านต้นไม้จุดเลยสุดยอดมากนะครับระเบิดออกมาแล้วเป็นบ้านต้นไม้นะครับในกล่องนี้มีอะไรมีแต่ TNT อะไรล่ะเนี่ยบ้องอะไรวะเนี่ย Thin TNT TNT บางอ่ะโอ้โหโคตรบางอ่ะมันจะแรงแค่ไหนมาดูกัน โอ้ เป็นระเบิดที่แบบเจาะลงไปด้านล่างนะครับต่อไป Y TNT ระเบิดกว้าง อ๋อเป็นระเบิดที่ยาวๆแบบนี้นะครับเป็นระเบิดสามคูณหนึ่งอ่ะลองจุดดูดูสิเป็นไง โอเค ระเบิดออกมาแล้วมันก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับทะลุไปถึงตรงนู้นเลยเหรอก็ถือว่าใช้ได้นะครับต่อไป Tall TNT ระเบิดสูงก่อนหน้านี้ระเบิดกว้างรอบนี้ระเบิดสูงอะเออสูงกี่บล็อกเนี่ยอ๋อลองระเบิดดูเป็นไง โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถือว่าแรงอยู่ต่อไป Fire Cracker เออเป็นระเบิดพลุนะไม่ต้องคลิกนะครับมันระเบิดให้เลยเอออะไรวะเนี่ยโอเคไม่มีอะไร Fly TNT ระเบิดไฟหรือเปล่า อ๋อ ระเบิดไฟนะครับโอ้โหพอระเบิดแล้วมีไฟลุกออกมานะครับ Animal TNT ระเบิดสัตว์เหรออ่ะลองจุดดู โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้แลกแลกแลกไม่ไม่ไม่ต่อไประเบิด cluster เออมันเป็นยังไงอ่ะลองจุดดู โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้อะไรวะเนี่ย มีระเบิดจำนวนมากออกมานะครับ โห เล่นสักคอมผมแหลกเลย Tree Cutter TNT เป็นระเบิดที่สามารถตัดต้นไม้ได้เหรอไหนลองจุดตรงที่มีต้นไม้เยอะๆหน่อยเป็นไง อ๋อ นี่ไงมันก็ตามชื่อเลยระเบิดตัดต้นไม้นะครับตรงนี้มีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะอ่ะลองจุดตรงนี้ดู โอ้โหค่อนข้างแหลกอยู่นะโอ้หายหมดเลยนะตรงนี้โล่งเลยอันนี้ Big Fire Cracker นะเป็นพลุใหญ่ฮะไหนลองจุดดูระเบิดพลุนะ โอ้แรงกว่าก่อนหน้านี้หลายเท่าเลยนะต่อไประเบิดแฟลตนะซึ่งมันหมายความว่าแบนนะซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่าแบน เนี่ยลาบเลยเหมือนของใครบางคนอันนี้ Spawn TNT ระเบิดฟองน้ำเป็นไงเอ้ยมันต้องระเบิดในน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองจุดในน้ำดูนะครับดูซิว่าน้ำบริเวณแถวนี้มันจะหายไปหรือเปล่า อ๋อ ลองสูงๆหน่อย อ่า นี่ไง โอเค ระเบิดฟองน้ำนะครับ น้ำบริเวณแถวนี้หายไปหมดเลย นี่ TNT Plus TNT ล่องหนเหรอ ทำไมมันไม่มีอะไร โอ้โหถือว่าแรงอยู่นะ เออทำเป็นเล่น เป็นระเบิดล่องหนนะครับ ที่มองไม่เห็น แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความรุนแรงนะครับ อ่ะ โอ้โห ดูสิถือว่าใช้ได้นะครับ ระเบิดลูกนี้ ต่อไป Roulette TNT อ่ะ ลองจุดดู หายเลย จุดปุ๊บหายเลย ระเบิดอะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องใช้ flint and steel ในการจุดมันนะครับ นี่ อ้าว หายอีกแล้ว เอ้า ฮะ กินได้ด้วย โอ้ เพิ่มอะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ เพิ่ม stack แบบโคตรแข็งแกร่งฮะ ต่อไปฟิสิกส์ TNT ซึ่งระเบิดลูกนี้เกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับ ผมคิดว่าถ้าระเบิดแล้วฟิสิกส์ในเกมนี้มันจะสมจริงขึ้นนะครับ อ๋อ นี่ไง สมจริงขึ้นจริง ๆ ด้วยนะครับ ระเบิดปุ๊บนี่ ดินนี่กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยนะ เห็นไหม ต่อไประเบิด Conical Phantom จุดเลย คล้ายๆทรงกรวย อ๋อ ใช่จริงๆด้วย เป็นระเบิดทรงกรวยนะครับ หลุมค่อนข้างสวยงามเลย ต่อไป Cylinder TNT เป็นระเบิดทรงกระบอกอะลองจุดดูทรงกระบอกหรือเปล่า เอ้าทำไมมันระเบิดไม่ได้ อ๋อ ใช้ไฟจุดนะ เราคลิกขวาไม่ได้ครับบางลูก นี่ครับ เป็นทรงกระบอกนะครับ ถือว่าเป็นหลุมที่ค่อนข้างสวยงามเลย ลองเอาไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิป ต่อไป Volcano เป็นระเบิดภูเขาไฟ ลองจุดดู ต้องใช้ redstone จุดนะครับ จุดเลย เป็นไง เอาละมีเลขนับถอยหลัง โอ้ ก็มีแมกมาแล้วก็ลาวาออกมานะครับ ต่อไปเป็นระเบิดแผ่นดินไหวนะครับ อ่ะ ลองจุดดู โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โห เป็นรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะ ระเบิดลูกนี้ โอเค Mega TNT ของ tier หนึ่งก็หมดแล้วนะครับ คลิปต่อไปผมก็จะรีวิวของ tier สองนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย